กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเรานะครับปีเตอร์วันนี้วิกิเล่าไหมนะครับ อยู่กับเกม GTA Five m นะครับเซิร์ฟ kktown นั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมไม่ได้ทำคลิปเปิดกาชาเกี่ยวกับ Ragnarok เลยนะครับ แต่ก็จะมีคลิปเปิดกาชาของ GTA นะครับ Five m นะครับเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟ kktown ครับสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมทำเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมเนื้อเรื่องครับนั่นก็คือ Star Wars Jedi นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมติดตามไปดูกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาโทรหาเพื่อนเราในเกมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอโทรหาเพื่อนก่อนแฮปปี้นะครับวันนี้มันบอกมันจะพาผมไปล่าสัตว์นะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยโหลโหลโหลได้ยินไหมฮัลโหลมึงอะได้ยินกูไหมเหมือนไมค์จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงไมค์ก่อนละกันก็ตอนนี้เราก็ติดต่อเพื่อนเราได้นะครับแต่ว่าเราจะคุยกันในดิสเอานะครับเพราะว่าเราคุยกันในเกมแล้วมีปัญหาเดี๋ยวตอนนี้เราจะไป ทำอะไรก่อนอาจารย์ตู้เซฟเหรอ
ทำตู้เก็บของเออ
เดี๋ยวเราทำตู้เก็บของนะครับเพราะว่าของผิดกฎหมายในตัวผมเยอะเกินนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปล่าสัตว์อีก <laughs> ก็คือรอบที่แล้วที่เราเปิดกาชามาครับผมยังไม่ได้เคลียร์ของออกหมดนะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับไปดูกันเรื่อยๆเดี๋ยวกูไปรอเลเบลนะงั้น
เออ กูอยู่นี่แล้ว
เอาเหรอ เดี๋ยวกูขับไปแป๊บนึง ได้ละได้ที่ละ
เดี๋ยวเอาของมาฝากกูให้กูช่วยอันนี้ก็ได้จะต้องไม่ต้องเดินไปเดินมา
แล้วคือไออันที่เป็นกัญชงนี่มันต้องเอาไปทำเป็นกัญชาก่อนใช่ไหม
อันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ประเทศนี้เขาไม่ค่อยทำอันนี้กันนะกัญชากัญชงจกปูนอย่างเดียวแม่ง
ไอ้เหี้ยแต่มันขึ้นมาเป็นพันลำแล้วนะ
เออ
ลองดูดดูไหม
<laughs> ลองดูเลย เอามาแบ่งเนาะ
มันมีแค่4ตัวเอง
เออ
กูว่าไม่ต้องขายเราก็ดูดเล่นนี่แหละ ดูดเล่นใส่ซาวบ๊อบมาเล่เข้าไปเนาะ <laughs>
<laughs>
ทางเข้ามึงยิ่งใหญ่เหลือเกิน
นี่ ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกูเอาอะไรฝากมึงมั่งกูมี copper 23อ่ะมันใช้เท่าไหร่นะ copper
เหี้ยเลยเอามาเอาของฝากก่อน copper 15มั้ง25มั้ง15วะน่าจะ15แหละ
เดี๋ยวกูเอาออกมาให้หมดก่อน
นี่ซุมนี้จบปูแล้วนี่
เหรอ
เอาของมาเก็บน่าจะใช่
อุ้ย กัญชากูมี14เลยว่ะไอ้เหี้ยกูดูผิด
<laughs>
แล้วแม่งมีข้าวอีกกูเปิดกาชาได้ข้าวด้วยไง
ข้าวเอาไปขายทำไมไม่เอาไปขายอะพวก eco เอาไปขายให้ได้
อ้าวเหรอ
เออสวัสดีครับของขวัญได้ยินมาครับของขวัญครับพอดีเห็นประกาศรับแป้งครับตอนนี้อยู่เรเบลแล้วของขวัญอยู่ไหนอะโอเคครับเนี่ยเขาก็คุยกับกูได้ยินมึงอะไม่ได้ยินกูไอ้มึงอะไม่ได้ยินสัส
กูนี่ไม่ได้ยินมึง กูละงงเอ้ยเดี๋ยวไอ้จานเหล็กมันใช้เท่าไหร่นะ
มึงเดินเข้ามาดูดิ
ไหนวะ ต้องล็อกรถไหมเนี่ย อันนี้คือมันตีทีเดียวคือมันติดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ยมึงวิ่งแล้วไอ้สไลด์กดอะไรอะ
กดตัว H กุญแจ <coughs> copper 15เหล็ก40เห็นป่ะกุญแจตู้อะ
ไหนวะอ๋อกุญแจ
อันที่ห้าเออ
copper 15 copper พอแล้วเหล็กเอ้ยทองพอแล้ว diamond น่าจะขาด diamond กับ เหล็ก diamond 10เพชรกูมี
diamond
4เพชรขาด6แล้วก็เหล็ก 40
กูมีสามกูมีสามกูมีสาม
เพช รถ้างานเพชรขาด3เหล็ก40ทางกูโพสรับไปนะ
เออ
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราต้องโพสรับอุปกรณ์ก่อนนะครับเพราะว่าเรามีของไม่ครบนะครับ
อยู่ไหนแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ข้างหน้าเรเบลเลยของขวัญอยู่ไหนอะเอ้าหายไปแล้ว
โพสก่อนรับ เหล็ก40เพชร3โทร64681
เหี้ยเล่นตั้งนานเพิ่งมีตู้
เล่นมาจะเดือนแล้วตู้ไม่ทำ สิซื้อตลด
<laughs> ล่าสัตว์น่าจะได้รอบหนึ่งกูเต็มรถเต็มตัวกูได้ประมาณ30,000 40,000
<laughs> โห
แต่มันจะเสียเวลาตรงเราต้องมานั่งรอราคาไง
อ๋อคือแบบเรา
คือมันต้องต่อแถวคิวขายอ่ะ
อ๋อคือเราค่อยขายทีเดียวใช่ไหม
เออก็เต็มตัวประมาณ57 58ตัวขาย
เราเกิดมาไม่รวยนะครับเราก็ต้องทำใจรถก็ขับรถใช้งานคือเราไปซื้อจากพวกสภาไม่ได้หรอวะพวกเหล็กอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะสภาเขา รับอย่างเดียวหรือเปล่า เฮ้ยเอาเรื่องว่ะมันระเบิดรถกันแล้วว่ะ
ไหนมึงดูตรงไหน
ยังไงมันโพสต์ในติดเพจนะ เอาเรื่อง
ดุจังไว้สัตว์
เออเนี่ยอยากเล่นอย่างเงี้ย พอเข้าแกงมาปุ๊บทำแต่งานดำเนี่ยหาแบบหาของไปค้าอาวุธไหม
ทำปืนทำอะไรอย่างงี้ฮะ
ปืนยังไม่มีอ่ะมันจะมีแต่ พวกไม้เบสบอลพวกปากฉลามเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันจุดแล้วก็ได้กูเติมมันแป๊บนึง แม่งตอนนั้นขับรถสะกิดปั๊มนิดเดียวระเบิด กูแค่แตะๆเองไอสัตว์กูยังไม่ได้ชนเลย
<laughs>
มันคือมันแค่แตะๆเลยนะเว้ยระเบิดเลยสัตว์
เออ <laughs> ตอนไปล่าสัตว์เหมือนกันมันจะมีกองไฟอยู่ที่เขาเอาไว้ย่างสัตว์กินอ่ะแต่กูเดินเข้ากองไฟไฟไหม้ตายเหี้ย
เออ เหรอ
<laughs> เออ ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ล่าสัตว์นี่มันล่าไงวะคือเราต้องขี่เรือข้ามไปเหรอ
เออเดี๋ยวมึงนั่งเรือแบบกูแต่ว่ามึงต้องไปซื้อรถอยู่เกาะ
เออ
ไอ้รถ ATV อ่ะอ๋อครับครับพอดีว่าผมมาผิดครับบนอันไหนครับพี่ได้เลยครับขอบคุณครับ
มึงขับเข้าผิดเลนเหรอ
เชฟเชฟแม่งเล่นกูได้ไอ้สัตว์
ระวังนะมึงไอ้เหี้ยกูเกือบโดน 5,000 รอบนั้น
เออเออนี่ไงมันมาให้กูขับวน <laughs> รอบนึง
มึงให้มึงไอ้เหี้ยของมึงยังดีมึงขับวนแม่งให้กูวิ่งวนไอ้สัตว์ วิ่งวน5 รอบ
ขอโทษด้วยครับพี่ชายครับสวัสดีครับ
ปั่นไอ้เหี้ย
เอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยอยากเคลียร์หัวก่อนจังวะ
มึงก็เข้าไปกินขวดหนึ่งอ่ะแล้วก็ออกมาเลยกูก็กินขวดหนึ่งแล้วก็ออกมา
เออเดี๋ยวแวะเข้าไปเคลียร์หัวก่อน
เสียหัวอยู่นานไม่ได้สัตว์เดี๋ยวแม่งโดนบาคาร่าไอ้เหี้ย
เออกูเห็นหมอเหมอตำรวจเขาพวกเล่นหมดอะ
<laughs> เราเล่นโต๊ะใหญ่นะโต๊ะละหมื่นเงี้ยไอ้สัตว์เอ้ยคนรวย
ไอ้เหี้ยแต่ถ้ากูไม่เอาไปเล่นแล้วกูเก็บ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 แม่งกูได้แล้วนะรถนี่
เออ
ไอ้เหี้ยกูเสียไปอย่างเยอะเลย นี่กูกำลังมาซื้อรถแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อรถกันนะครับ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไปเกาะเราต้องใช้รถจานต้องเอาตระกูลไหนอะ
มันมีคันเดียวอ่ะที่ใช้บนเกาะ10,000อ่ะอันแรกๆเลย
อ๋อมีสีด้วยวะ
แต่มันสุ่มสีมึงเหมือนเดิมแหละ <laughs> เออ
เอาเหรอ จริงไหมนี่
เออแต่ซื้อแล้วมันจะไม่ได้ขับนะเพราะมันใช้ได้แค่บนเกาะ
เออ
แล้วก็มึงก็ไปสุขุมวิทก่อนไปซื้อบัตรล่าสัตว์ก่อน
อ๋อมันใช้เงินสดไอสัตว์เอ้ยมีเงินสดไม่ถึงเดี๋ยวกูยังไม่ได้ไอ้นี่เลยใส่หมวกให้กูรอแล้วตู้ ATM อยู่ไหนนี่เบิกเงินก่อนคนรวยๆแบบเรา
นี่ไม่พกเงินสดนี่
ทำตัวเหมือนชีวิตจริงอะไม่พกเงินสดโอ้
<laughs>
ก็ตอนนี้เรามาเคลียร์สมองนะครับแวะดื่ม อ้าวจานทำไมตรงบาร์มันไม่มีให้กด E วะ
ต้องไปซื้ออยู่ตรงตู้ข้างๆบาร์ ขึ้นไปชั้นสองนะ
อ้าวเหรอคือเขาเปลี่ยนเนาะ
อืมความจริงมันซื้ออยู่ตู้ในโรงจอดรถก็ได้ไอ้ในโรงรถอะในกระดาษอะ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหยอดนะครับ <laughs> บอกเลยว่าที่ผมจะทำต่อไปนี้เด็กอายุต่ำกว่า
<laughs>
20 ไม่ควรทำตามนะครับวิธีการรวยทางลัดงบ 1,500
1,500มันยังเล่นเนาะ
แกตบฉันเถอะ
เออ
แกเอาหน้าเอาแกยืนอยู่อย่างเงี้ยแกตบหน้าฉันเถอะ ถ้าจะขนาดเนี้ย พี่เสื้อดำคะลงไรอ่ะ
ผมเหรอครับฮัลโหล
<laughs> คือละ
<laughs> อะไร
ลงไรอ่ะ
ผมลงแดงครับ
ลงแดง
อ๋อ
อ้าวลงแดงเหรอลงแดงอ่ะ
แดงกินเต็มครับผม
เอ้ยโอเคได้ว่ะ
นี่ นี่
แดงต่อเลยครับ
ชัดเลย หนูว่านะ หนูไม่เล่นเละหนูเสียไปเกือบพันแล้วเนี่ย พอแล้วหนูอิ่ม
<laughs> แดงต่อไปอีกรอบนึงครับเชื่อผม
อ่ะได้ได้ งั้นหนูลงไปสักให้มันกลับมา
ห้าร้อย 500
1,000กลับมาอะไรเงี้ยอ๋อ
ผมใส่หมดหน้าตักเลยผมมี
อ่ะฉันลงแล้วนะ
2,000
โอ้ย
ฮะ
แดงครับผมกินเต็มครับ
โอเค
นั่นไงเรียบร้อยไปแยกย้าย
สวย สวย
เฮ้ย
เรียบร้อยคือเสีย
ขอบคุณนะ กลับมาเท่าเดิมแล้ว
ถ้าผมลงเป็น100เดียวอ่ะถามจริง
ลงไหนดีนะ
เสร็จยังเสร็จยังกูได้เข้าเกม
พี่ชายว่าไงครับ
แดงครับผม
อ้าวแดงเหรอ
หมดหน้าต่างไหม
หมดหน้าตักครับผมเหลือ500สุดท้ายเดี๋ยวผมจะไปล่าสัตว์ละ
<laughs> มาแวะมาเนาะ โอเคชัดเจน
กินเต็มครับผม
เขากินเต็มนะ
เย้
ไปครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
บ๊ายบาย
หมดหน้าตัก
แต่ฟูเรียแม่งสุดจริงแบบแรงอ่ะแล้วแบบ มันรถเตี้ยๆงั้นแต่แม่งไต่โคตรง่ายอ่ะไต่ลงสะพานแบบเอ้ยเหี้ยโคตรงงเลยกูลงไงวะ
กูถึงแล้ว
มึงจอดรถแล้วมึงเดินลงมาเลย
ก็คือต้องเก็บรถก่อนใช่ไหมนี่ครับเราก็กำลังจะไปล่าสัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดินลงไปตรงไหนในหาดเหรอ
มันจะมีต้นไม้สามต้นอ่ะสังเกตดูทางลง
ไอ้เชี่ย
ลองตกเหวตายนะ
ไอ้จุดแดงๆวะ
ลงมาข้างล่างตรงรูปเรือ
โห เดี๋ยวนะ
กูเห็นมึงละมึงมาทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายเหรอ
เมื่อกี้เห็นแบบ
นี่เหรอ
เออลงมาลงมา
โหทางลงแม่ง
ตอนแรกแม่งกูตกตอนแรกกูตกเขามาครั้งแรก
อย่างเลื่อน <laughs> ตายไหมตกเขา
ไม่ตายไม่ตายเกือบตายสัสเฮ้ยมึงขับรถมึงระวังเลยมึงตายมาโคตรแบบสวย ต้นไม้ดูดวิญญาณไอ้สัส
เฮ้ยนั่งเรือว่ะไปเลย เชดโคตรเท่
mark จุดให้หน่อยดิ
อะไรนะ
mark จุดให้หน่อย mark จุดให้หน่อย
มาร์คจุด คือจุดไหนอะ
ลงจอดรถอะลงจอดรถลงเกาะ
โอ้ มาร์คละ
แต่เจ็ตสกีแรงกว่านี้อีกนะมึง
รอ
เออมันขนของไม่ได้ไง แป๊บเดียวถึงอะเจ็ตสกีอะ
เท่าไหร่เนี่ยคันนี้
95,000
โอ้ รวยแล้วนี่หว่า
เปิดเปิดกาชาได้คือแบบซื้อรถคามาโชคันหนึ่งกลับมาลงเรือเนี่ยแหละกู
ก็ไอ้ที่มึงพากูไปรู้จักไงแล้ว ไอ้ผู้หญิงใครนะเขามาจูบกูนะเฮียพวกต่อยกูเฉยเลยไอ้สัตว์ <laughs> กูเหวอเลยกูงงเลยเอ้าทำกูทำไมวะกูยืนอยู่
แต่รถอย่างแรงเลย
ของกูเฉย
เออแล้วก็รอบนึงกูไปจบกับแกชื่อพี่แวน เขาบอกว่าไปกู้เงินตำรวจนะมึง
เหรอ
กู้เงินซื้อรถ4 ล้านอ่ะไอ้ฟูเรียเนี่ยเออ ก็คือทำงานใช้หนี้ทุกวันเนี้ย
<laughs>
<laughs> น่าสนใจนะมึง
ได้เหรอวะกู้เงินตำรวจ
<laughs> น่าจะต้องไปคุยกับเขาอ่ะ เพราะคนนี้ก็ไปกู้มานะ
เฮ้ยมันมีรูปปืนด้วยคืออะไรวะ
ลูกปืนจุดซื้อปืนไง
อ๋อ
แต่คือถ้าออกจากเกาะคือปืนหายนะมึง รอบนั้นกูไม่รู้แม่งปืนหาย50กว่านัดเสียดายใช่ไหม ได้ยินเสียงปืนแล้วเพื่อน
ไหนวะเสียงปืน
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ยังไง
ฟุบ
ไปเบิกรถก่อน
จุดไหนจุดเขียวอ่ะอ๋อจุดนี้จุดนี้
เออ
ตัวเปียกเลยโดดน้ำไปเลย
โอเคแล้วกดมาตรงนี้มาซื้อปืนกดใช้บัตรด้วย
เดี๋ยวกูกดใช้บัตรก่อน
ใช้บัตร กดซื้อปืน
โอเคใช้บัตรละ
อ่ะซื้อปืน
ซื้อปืนซื้อเกียน
เอา อันหนึงไงอันหนึงได้100
เออ
นัด
โอเค อ๋อไอสัตว์ <laughs> โอ้โหแล้วยิงแบบไม่มีเป้าเนี่ยเหรอ
เออโคตรยาก คือมึงต้องขับไปชนมันอะถ้าเป็นหมูนะถ้าเป็นกวางก็ขับไปใกล้ๆ
ถ้าเป็นเสือ
เหี้ยมาเติมน้ำมันก่อน เสือมึงต้องขับชนอย่างเดียวเสือหมูอะ
เฮ้ยมันขี่ยากจังไวะไอสัตว์
เออมึงแรงมึงอย่าขับแรงเว้ยชนต้นไม้ตายหามึง
ไปเลยไปเลย
เอา เออไป
จานใส่หมวกกดอะไรวะ
เดี๋ยวมันมึงหยุดรถเดี๋ยวมันใส่เอง
อ๋อยกล้อกดอะไรนี่
<laughs> ยกไม่ได้ไปก่อนเลย
ไปทางไหนอะ
ไงเลี้ยวขวาไปไง แต่คือเราจะเห็นสัตว์ไม่เหมือนกันไง
อ๋อ
เออถ้ามึงเห็นมึงก็จอดยิงจอดใกล้ๆแล้วยิงเอามันจะได้ไม่พลาด ถ้าอยากลองเล่นมันก็ยิงไกลๆดู <laughs> ยิงโคตรยากเลยแบบ
อุ้ยที่มันขับยากมากเลย
เออมึงขับ safe safe เฮ้ยกูเจอเสือกูเจอเสือ อ้าวเป็นไงล่ะมึงเจอเสือเฉย
กูเจอกวางว่ะแต่มันอยู่ข้างบนอะ
คือถ้ามึงชนมันตายปุ๊บมึงก็ต้องยิงก่อนนะมันถึงเก็บได้ถ้าเก็บเลยมันจะเก็บไม่ได้
อ๋อ อ๋อก็คือไอ้จุดขาวๆใช่ไหมคือสัตว์
ใช่ใช่เย้กูเจอเสือว่ะตัวแรก
กูขับขึ้นไปข้างบนได้ไหมนี่
ดีดี ขับได้มึงขับเช้าๆด้วยชนตายหาด้วย
นี่กู กวาง ยิงแบบไกลๆ
จอดใกล้ๆ เอาลองดูลองดู <laughs> คอนเทนต์
โอ้โหเป็นไงไม่พลาด
นี่ ถ้าจะให้ดีก็ยิงหมูอ่ะหมูก็ราคาดีกว่า
เหรอ
เออ
โอ้โหต้นไม้แม่ง
เออมึงระวังมึง <laughs> ไม่รู้ว่าต้นไหนมันจะเกี่ยวหน้ามึงอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าเจอหมูให้ชนก่อนนะให้มันล้มก่อนไม่งั้นมันจะวิ่งหนีมึง
กูเจอแต่กวางเก้งหรือเปล่านี่ตัวนี้ ระยะไกลๆไม่พลาด ไม่โดนไอ้สัส
ไม่โดนวิ่งหนีมึง
หมูทำไมมันวิ่งเร็วอย่างว่าหมูป่า
เออมันวิ่งหนีไง
เรียบร้อย
รถได้ยินเสียงก็คือนั่นแหละขับหา ตอนมันจะไม่แสดงจุดอ่ะ
อืม
แม่งตัวน้อยเลย
ต้นไม้แบบซับซ้อนมากเลย
เออน่ากลัวไอ้เหี้ย กูตายไปประมาณ 5 รอบอยู่นี่
อุ๊ย ขับรถชนต้นไม้
ตายว่ะมึง
ไม่ตายไม่ตาย
มันอยู่ตรงไหนมั่ง
ซ้ำ โอ้โหระยะเผาขน อุ้ยกูเกือบตกน้ำ
เออตกน้ำมึงเบิกรถใหม่ดิ
เอ้า
มึงขับขึ้นมาไม่ได้
กูไปยิงมันอยู่บนหน้าผา แล้วมันตกไปตายตรงหน้าผาเฮ้ยกูตกจาน
เรียบร้อยมึงเบิกรถใหม่เลยมั้ง
เฮ้ยเจอแล้วทางขึ้นใกล้ๆใกล้ๆ น่าจะมียิงนกเลยนะ
ยิงยากดิตัวน้อยดิ
อุ้ย จานกูตาย
เรียบร้อยบ๊ายบายเพื่อนกดจีหมอเลยมึง
กด X เหรอ
ไม่เดี๋ยวมันจะมีให้ขึ้นกดตัวจีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วทีนี้เลือดมึงจะเหลือแค่10%อ่ะเออมึงต้องขับแบบระวังมากอ่ะกูบอกเลย
ก็คือหมอเขาจะมาชุบเราอยู่นี่เหรอ
เออ พร้อมใส่บิน2,000 บาท
ไอ้เหี้ยตายทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเรียกหมอนะครับ เฮ้ยหมอมาแล้ว
คนไข้มีแกงไหมครับ
ไม่มีครับหมอ
ครับขออนุญาตใส่บิลนะครับ
ครับผมได้เลยครับ ผมมือใหม่หัดยิงครับเลยใส่ต้นไม้ไปเต็มที่เลย
เรียบร้อยครับดูแลสุขภาพนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขนาดได้เข็มขัดยังหลุดอ่ะยินดูดิ แม่ง
อุ้ยกูตายอีกแล้ว
เรียบร้อย4,000
กูชนหมูตาย ไอ้สัส
มึงชนแรงเกินไปเหรอ
ก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับ
เออ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกับเราคลิปต่อไปนะครับสำหรับเสือนะครับเราก็ยังไม่เห็นเสือนะเพราะว่าตอนนี้เรามือใหม่หัดยิงนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้เสือสักตัวไหมนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ